เงียบไหม <laughs> พูดดิ
อะไรอะไร ไม่พูดเว้ยดี
กูว่ากูเปิดรายการ
กูไม่รู้กูไปไหนวะ ตามที่เขาเคยบอกไว้
ใครบอก ยังรู้สึกว่าเสียงกระตุกหรือเน็ตมันกากมาก เสียงมันจะหายไปบ่อยไหมครับ
ไอ้เน็ตหลุดเน็ตหลุดจริงๆเมื่อกี้เห็นนะหลุดเซิร์ฟไปแล้ว
โอเคโอเค
เฮียพวกตายตั้งนานไม่หลุดมาหลุดอีกตอนนี้เนี่ย
โอ้ เปิดทีหลุดเลย อ่ะ
อะไรอย่าเปิดเดี๋ยวให้ปิดก่อน
อันก็
หมันไส้นั่งหน้าบ้านแม่งเลย
คนเหมืองเลยนะมาเร็ว
เฮ้ยวันนี้มีกิจกรรมไว้ขุดทองชอบขุดทอง ขุดทอง
โอเค ฟ้าคุณทองเฮียเอออาหารก็ช่างเถอะ
เฮ้ยกูมาแล้วกูมีเผื่อแล้ว
เดี๋ยวสุดต้น อันนี้เราเล่นนอกรอบกันนะครับขุดเล่นแล้วไม่เก็บแร่หอกเลยเลยครับ ไอ้เหมืองไอ้กล้องยังอยู่เลยเห็นทองเห็นทองอย่างเงี้ย แต่ไม่ขุด
ไหนทองจะขุดทอง
เหมืองมึงเลยอ่ะมานี่ข้างหลังหันหลังไปเห็นข้างบนอ่ะ
ข้างบนมีอะไร
ข้างเออเหมืองมึงนั่นแหละนั่นแหละเหมืองมึงเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปข้างใน
อะไรวะเข้าไปข้างในมีอะไรวะ
โอ้โหเขาตาโถอ่ะมันไม่เคยดูข้างบนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหต้องโต้งนะโอ้โห
เฮ้ยเจอแล้ว
แม่งสายตาแม่ง
เอาเลยเฮ้ยขุดผิดอัน ใช้อันนี้ขุด เฮ้ยชอบชอบ
วันนี้มาขุดแร่หน่อยครับ
ชอบ
ในเขียน
ชอบและอื่นไม่ขุดเลยขุดแต่ทองวันนี้
เฮ้ย ขุดด้วย
ขุดทำไมอ่ะ
เอาขึ้นหน้า
ไม่เก็บสโตนตรงนี้เองนะเก็บตรงป่า
เออ เอาเหมืองนั้นก่อนใช่ไหมกล่อง
เออเอาเหมืองไหนก็เอาอะเอาได้หมดอ่ะ
โอเคไป ที่จริงอันนี้เหมืองมึงด้วยแหละไม่ใช่หรอกประเด็นคือเหมืองมึงด้วยแหละ
เมืองไหน ทำไมถึงเรียกเหมืองกูอะ
ก็อันนี้มันเหลือเหมือนมึงก็มึงเป็นคนหาแล้วมึงก็เล่นเล่นคนเดียวแล้วหาคนเดียวเห็นไอ้ที่มึงทำ อ่าอะไรวะ
ทำอะไรวะ
<laughs> ก็คิดแบบ
กู ไม่ได้เล่นนานแล้วกูลืม
ที่มึงทำไอ้เนี่ยอะไรวะประตูนรกอ่ะเออเนี่ยเหมืองเนี่ยเลยเหมืองมึงเนี่ย เดี๋ยวมึงไปไหนนะ
ยังไม่เห็นอะไรมันเมืองกูเลย
ก็ที่มึงขุดลาวาไงทำนรกอ่ะ ไอ้เด็ก
แต่คุณระวาตรงไหนวะ กูคุณระวาตรงไหนวะเนี่ย
ช่าง
เฮ้ยกูลืมจริงนะเนี่ยกูไม่ได้เล่นนานเนี่ย
ไม่คือประเด็นคือเราไม่ได้อัดอีนิก นานเท่าไหร่แล้ว ฮัลโหล
10 ชาติ10 ชาติ
โอเคตะลุยเหมืองต่อ
เฮ้ยซอมบี้ไป
ที่รู้เลวีนอะ
นี่ไงซอมบี้
เลวีนเราเคยสำรวจแล้วเนี่ยแต่ว่า เราไม่ได้ไปอีกต่ออีกเลย
เฮ้ยคุณท่า
เออเดี๋ยวคุณทานด้วย เฮ้ยมึงเอาไม้มาปะไม่เอาไม้
มีแต่สเต็กอะ
โอเคเดี๋ยวขอไปเอาไม้ก่อน แค่ไม้ เอาเป็น เฮ้ย เก็บแร่เลยกันไม่สน แล้วค่อยไปคนทีหลัง ถามจริงจำเหมืองมึงไม่ได้ใช่ไหมฮัลโหล
เออกูจำไม่ได้หรอกกูลืมแล้ว
เออลืมบอกผู้ชมว่าไอ้ทางเนี้ย <laughs> เราขุดกันเองนะ
บอกเลยกูไม่มีส่วนร่วมในการขุด
ใช่มึงวางดิน
กูไม่ว่างไอ้เหี้ย
แม่งมึงวางดิน แป๊บนะ โอเค เนี่ยตอนนี้กูทำอะไรอยู่แล้วปะอัดเสียงในไกลหน้าด้วยได้รู้ว่านะกี่นาทีแล้วที่อัด ทุกครั้งไปไม่เคยดูเลยว่ากี่นาที
ชั่วโมงครึ่งอะชั่วโมงครึ่งอะไปชั่วโมงครึ่งอะ
มันต้องรอแปลไฟก็ครึ่งชั่วโมงเท่ากัน
อย่าลืมแปรงฟันเอ้ยแปรงไฟ ไอ้เหี้ยหลง สัตว์พูดหลง
เอ้ยมึงเห็นข้างบนไหมนะเห็นหัวกูข้างบนไหม
แล้วมึงอยู่ไหนฮะ
ข้างบน ไม่เห็นใช่ไหมข้างหลังเนี่ย
เอ้ย มาจากไหนอะ
นี่ทางนี้กูออกจากทางนี้ เนี่ย
โย
ก็ออกจากทางนี้มึงก็ช่วยขุดแร่หน่อยก็ได้เหล็กอะเมื่อกี้กูเห็นอยู่มึงเดินผ่าน
กูไม่เห็น
ไอ้เด็ก
เลขคืออะไรไม่รู้เลย
เด็กเจอเด็กเจอเด็ก
ยังไม่พูดเลยว่าเด็ก ลืมเลยเนี่ยว่าเคยมีคำว่าเด็กอยู่อะ
โอ้โห ดีนะเอาไม้มา เยี่ยม
อะไรวะที่ขุดเอามาอยู่3 อัน เอาดำมา4 อัน
ไม่เป็นไรกล้องเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวค้ามให้เอาไม้มาพอดี บู creeper
ไม่ตายหรอกโห creeper กระจอก
กล้อง
อะ
จะขุดทองใช่ไหม
ขุดทองเจ้าขุดทองชอบขุดทอง
เตรียมแหลกนะ
เอ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยข้างหน้าข้างหลังตีนมึงอะตีนมึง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 ข้างหลัง
อยู่ไหนเนี่ย
เออ
ยังไงยังไง
เฮ้ยทำไมมีเห็นชุดเกราะทองวะ
ว่ามาว่ามาว่ามา
ต้อง
ว่ามาเอื้อ ว่ายน้ำไม่ได้ เงยสัตว์ว่ายน้ำไม่ได้
เกิดยังเกิดยัง ถามก่อนในเกมเกิดยังเดี๋ยวได้ทีพี มึงไม่พูดกูทีพี
ก็ยังวะไม่รู้
อ่ะ เกิดแล้ว
ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก
เมื่อกี้เห็นฉากอะไรแบบโอ้โหเฮฮามากมาจิงโกะ
เฮ้ยไปเคลียร์ซอมบี้มา
creeper เอ้ยซอมบี้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีเลย
เออซอมบี้ยังอยู่เลย ข้างหลังกล้อง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กล้องข้างหลัง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
กล้องข้างหลัง
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเคลียร์ดิ
โอเคเคลียร์เคลียร์ โอ้ทีเดียวตาย โอเค
เฮ้ยใครปิดวะอย่าให้รู้นะ ใครปิดวะเดี๋ยวปืนยิงทิ้งเลย
ปิดแม่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เร็วๆเดวีนะใช่ไหมตอนเนี้ยเอาเลยใช่ไหม
โย่ โอ้ยลงไปแล้วเมื่อกี้อะไรวะ
โอเค นี่อ่ะนี่
ไม่
เหล็กเนี่ย
ไปหยองอย่าไปหยอง
เก็บเหล็กเลยเยอะ ครับตอนนี้
ไปหยองเปิดทางก่อน
ทรัพยากรน้อยมากเห็นในบ้านแล้ว ถ่านไม่ค่อยมี
เฮ้ยไป12เราต้องขุดดินเว้ย
ขุดหินไม่เหรอ
เฮ้ยทองทองไม่แบ่งทองให้หรอก
กล้องอยากไอ้นี่เมื่อไหร่ก็บอกนะจะคราฟไอ้พวกที่ขุดใหม่อ่ะพวกเนี้ย
นี่คืออะไร โอเค
คือกูเอาไม้มา
เฮ้ย redstone
เหล็ก ใครได้เสียงลายไหมครับ <laughs> ขอโทษ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ลาย
เมื่อกี้
โอ้ แป๊บนาแป๊บนาลืมบอก เพื่อน <laughs> ไม่อยากพูด <laughs> เดี๋ยวกล้องแม่งล้อ
อะไรวะ อะไรวะพูดไปดิไม่ว่าหรอก
เพื่อนผู้หญิง
ใครวะ
<laughs> ว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวขอตอบไลน์แป๊บนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ดี
แป๊บนึงแป๊บนึง ขออนุญาตนะครับ
ไอ้ก๊อฟเปิดไลน์ด้วยวะมึงเปิดไลน์ด้วยเหรอ
อ่ะ
กูเปิดแต่เฟซเลยเนี่ย ไอ้ก๊อฟ redstone ไปเก็บดิ
แล้วมึงไม่ขุดไหนวะโอ้โห <laughs> ไม่ไปแล้ว
เก็บเองก็ได้วะโอ้โหเพื่อนมันไม่ใจอ่ะ ก๊อฟพี่ถังน้ำไว้
ไม่มี ไม่มีครับ เฮ้ยขับได้ขับได้ไม่เป็นไรนี่
มีโต๊ะครับอ่ะ เอาวางดิวางดิ
เอาไปเลยฟึบ
เฮ้ยผิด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 ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วมึงจะวาง <laughs> มึงเลยเหรอมึงเลยเหรอมึงเลยเหรอ
ใช่กดผิด
มึงเลยเหรอ
กดผิดกดผิด จะกินไก่
โอเคอ้าวแล้วมึงอุดโอเคมึงก็ไม่อุดตั้งแต่แรก
เอาโถแค่นี้
เออกูผิดกูเป็นคนวางโทษ อืม
โอ้ยน้ำไม่แรง โอ้โหแล้วกดโอ้โห ไป
กำโทษกำโทษ แล้วนี่ไงเจอแล้วกล้อง
โอ้ยโคตรแรงเลย
นี่ไงที่มันขุดลาวานี่นี่มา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 นี่
ไหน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 
มานี่ มานี่มานี่เอ้ยเอ้ยไม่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 
เฮ้ยทำไม
มานี่มานี่
ก็ยังงงมันมีไฟไหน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 
นี่
นี่คืออะไรไอ้คุณอ่ะ
ที่มันขุดลาวาไง
กูขุดไปตอนไหนอ่ะ
โอ้ไม่คุยกับมึงแล้ว
อุ้ยโอเซน
มึงจำไม่ได้ใช่ไหม ฮัลโหล
ขุดดินขุดดิน
ไปไปไปกลับกลับกลับขุดแร่ต่อ ไปซอสเลวีนเฮ้ยมึงมาอยู่ตรงนี้ทำไม เอ้ยกล้อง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 ครับ
เอาใครพามา ฮะ
รู้สึกว่ามึงขาดอะไรสักอย่างแล้วผู้ชมดูนะครับ
ครับ
สายตาถั่วมากเลยครับโอ้โห
อะไรแบะ
นี่จ้องครับจ้อง ความจริงแม่งไม่เห็นหรอกเชื่อ ความจริงไม่เห็นอะ
มีอะไรอ่ะ
จริงๆอะเสียงเหลืองเลย
ไม่เห็น เฮ้ยเหลืองเหลืองขี้ไม่ใช่ทองทอง กูทอง สะดุ้งนึกว่าลาวา
ลาวาบ้านพี่
โอ้ยขุดทอง17 ทีโอ้รู้สึกได้เลยถึงพลังงาน
โอเคซอสเลวินซอสเลวินอยู่ไหนอะกล้องนำดิ
ไหนวะ
เออเดินต่อไปเรื่อยๆคือเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่เรามาทางนี้ดิ
ช่าง เออช่างเออช่าง มั่วมั่วมั่วที่จริงอะรู้ป่ะนี่โอ้โหทางกลับเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนเฮ้ย
เฮ้ยตรงไปนี่คือซอสเลวินนะโอ้
เผื่อมี
redstone ไหม
เออ
โอเค
โดโดโด
ไปไป มึง level up
เอส
มึง level up
เวล 85แล้ว
ขออีกที
เวล85แล้ว
ไอ้เหี้ยก็ยังอยู่เวล9อยู่เลย
โอ้กูขยันมึงกูไม่กูขยันมากกว่ามึงก๊อฟ ขยันเวลเว้ย เฮ้ยยิงทำไม นี่คืออะไร
มีเพชรใช่ไหม
คืออะไร
มีเพชรป่ะ มีป่ะวะ
ไหนเพจเราไม่เห็นเลย
ไม่มีเหรอ
ไม่เห็นมีเลย
มันก็ไม่อะไรอ่ะ มึงมีท็อตไหมน่ะมึงวางเล่นน่ะ ฮัลโหล
มีดิเอาวะเอาท็อปเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีอยู่
มี61เอ้ย64อัน3แพ็ค
มึงเผื่อเฟือมากเลย แล้วมึงเอาไม้มาเหรออยากถาม
ก็เจอ ไม่ได้เอาไม้มาก็เจอมา เจอในกล่องอ่ะก็เลยหยิบมาหมดเลย
มึงก็เอาอย่างนั้นแหละมึงเอาไม้มา <laughs> แหมเจอในกล่อง
เฮ้ยจริงเจอทอนในกล่องอ่ะในกล่องใครก็ไม่รู้
คุ้นๆนะ คุ้นๆนะ
ไม่รู้
ตามนั้น ไม่เป็นไรให้ของใครไม่รู้
เฮ้ย ไอถั่วอ่อนแล้วอะไอถั่วออนเฟซแล้ว
ทักแล้วลากมันละเอ้ยลากมันมาเลย
มันออนในโทรศัพท์อะ
เออทักไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนมันบอกว่าไปกี่โมง เอ้ยมากี่โมง
ไอถั่ว
<laughs> มากี่โมงไม่ไปกี่โมงโอ้บ้า
เล่นเกมการ
เล่นเกมผ่านมึงแบ๊วมากครับ
เล่น เกมการ เข้าใจ
ไอ้ถั่วต้องสงสัยมันแหละมันไม่ได้ออนไกลหน้าไว้หรอนะครับ ไม่ออนหรอก
ก็เห็น
มันออนในโทรศัพท์
เปิดเฟซอยู่
ตอนนี้เราขุดแรงงาน โอ้เย่ เออกล้องกูทักไลน์มึงไปมึงไม่เห็นตอบ
โทรศัพท์ไม่มีเน็ต นี่ Y11
โอ้ยโล่งลง ลาพีชเนี่ยจำเป็นที่สุดในโลกสำหรับกูแล้ว
เอาไปทำอะไรมันไม่ใช่1.8
สวยแค่นั้นแหละควาง
สวยสวยหรือสวย
สวยสวยสวย ไอ้กล้อง <laughs> ดูไหม
เอ้ยลาวาลาวา ป้องกันไว้
ฝึบ เออมีพี่คนนึงบอกว่าอย่าเหยียบตรงที่เราขุดตรงแร่กันอยู่ <laughs> hardcore
เฮ้ยอยากรู้ป่ะเราจะเจอเพชรได้ยังไงเราต้องขุดตรงไปเว้ย
ตรงไปไหน
ตรงไปทางนี้เลยรับรองเจอเพชรเชื่อพี่หนูแล้วจะเจริญ
ประเด็นคือเหล็กกูแตกแล้ว เฮ้ยอย่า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 เล่นอย่าอย่า
เฮ้ยไม่เล่นโอ้โหไม่ใช่คนอย่างนั้น
ที่จริงกูพูดคนอื่นเขาคิดแล้วแหละ
เฮ้ยจะบอกว่าทำเผื่อด้วย
อืม
จะหมดแล้ว
อืม ที่ขุดใช่ไหม ใช่ไหม
นะฮะ ก็มีดาบสามเล่ม
โอ้เย่ เอาเหล็กของมึงมาด้วยครับเอาเหล็กของมึงมาด้วยครับ
เอามารวม เอาไปเลย
เอ้ยแล้วที่มึงขุดเหล็กอ่ะ
เอาเรือ
เออที่ขุดอ่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลยขอทองไปด้วย
เออ
แต่ไม่พอเอาถ่านไปด้วย
เผาเลยเหรอ เยี่ยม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  โอ้เยี่ยมเบสโอเค แล้วก็สร้างกล่องนะ
กล่องอะไรแจ๊ะเอ้ยสร้างเลยสร้างเลย
เนี่ยไอตรงเนี้ยเป็น safe house แล้วกัน เอาตุนของไว้กัน safe house พูดอะไรแปลก
ไอ้ที่ขุดมานี่มึงไม่เจอเพชรกันเลยเหรอวะ เฮ้ยมึงทำอะไรกูเนี่ย
ๆ <laughs> ตีตีตี ตีเฉย เอาที่ขุดไปแล้วที่ขุดดินมีไหม
ขุดดินไม่มีอ่ะแล้วใช้มือตลอดอ่ะ ผมคนชอบใช้มืออะ
เดี๋ยวขอเก็บของที่ไม่จำเป็นเก็บก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาดินอะโยนเอาไว้หมดเลย
ธนูเก็บไว้
ดินมีเยอะแล้วมันเฟ้อ
อาหารเก็บไว้ โอเคเก็บไว้ที่คราฟเอาไปด้วย <laughs> ไปแล้ว มาอยู่แล้วตรงนี้ ที่คราฟเอาไปพอ อย่าลืม safe house ตรงนี้นะก้อง
ไม่ลืมหรอกโห ทั้งหลักสักขนาดนั้น
แล้วมึงทำอะไรเนี่ย
ขุดดินอะ
อ๋อ
ใต้ดินมีของดีอะ
งั้นกู งั้นกูไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะ
โอเค
ทำไม
นี่ไง เจอแล้วเนี่ย
มึงเอ็กซเรย์ป่ะเนี่ย
โหเจอโหเจอของดีเว้ยเนี่ยนะของ
โอเคเก็บ
ขอไปแล้วแป๊บฟังเสียงไม่มี
โอเคโอเค
โอเคหูฟังกลับมาแล้ว
ฮัลโหลเวิลด์
ไหนวะยิ่งขุดยิ่งไม่มีอะไรเลย
เลวีนี้สูงอ่ะสูงสูงไม่สวย
เตี้ยเตี้ย
สูงเตี้ยไง
เตี้ย
อ๋อ
ไม่ครับตัวเตี้ยที่สุดในสามโลกแล้วมั้งสูงแค่2บล็อก
เออ โอเคเดี๋ยวขอวางนี่ก่อน กล่องวางเนี่ย ที่เหลือมาเอาเองก็ได้ ไม้วางไปเลย
โอ้ยโอ้ยประตูโอ้ย
เอาไปเลยแค่นี้แหละ เอาแค่นี้เตรียมพอเตรียมตัวขุด
อยากได้ที่ขุดดินอ่ะ
อืมนั่นแม่งก็ไม่บอกกูแล้ว
เฮ้ยมึงไม่คิดจะไปขุดแร่มึงเลยเหรอ
ก็เห็นมันขุดอยู่มาถ่ายทำเฉยๆติดตามชีวิต ดู
ถูกใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไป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 
ไปก็ไปเว้ย
เฮ้ยตรงไหน safe house วะ
นี่เอ้ยตรงโน้นตรงโน้น
ตรงไหน safe house
อันนี้แค่นี่เก็บก่อนเลยกัน ไม่ค่อย ไปละ
ตรงไหน safe house
นี่นี่นี่เอาไว้ตรงทางเดินเลยเนี่ยคือไม่ต้องลืมด้วยว่าอะไร
อุ้ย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 ลาวาลาวาลาวา
ชุบ อ๋อเผาต่อไป ไปไหนต่อเดี๋ยวตรงไปตรงไปไม่มีอะไรแล้วนะ
ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม
คือข้างบนมันมีแร่ถ่านเนี่ยพวกนี้เต็มเลย
เฮ้ยเอา ตรงไหน
แร่เหล็กก็มีข้างบนข้างบน แร่ถ่าน นี้มี
ใครจะไปให้โง่วะ สูงเกินไม่เอา
ปีนน้ำขึ้นไปดิปีนลาวาก็ได้กล้องแนะนำ
ไม่เอาไปเลยไปเลย
<laughs> โอ้โห
เฮ้ยนั่นอะไรเฮ้ยซาลามเกิดเหรอครับ
ที่ไหน
ในห้องเราอะในที่โล่งๆอะ
เฮ้ย ขึ้นแป๊บ เฮ้ยมีเหรอ
ให้มาดูดิยังเลี้ยงอยู่เลยเนี่ยยังเลี้ยงยังไม่ตีเลยเนี่ยเลี้ยงอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ย วัด
เนี่ยเลี้ยงอยู่เนี่ย
วัด
ไม่ได้เสกนะนี่กูไม่ได้เสกนะ
รู้ไม่เสก
เกิดเองนะ
อืม
เมื่อกี้เห็น Enderman
เอ้ยแล้วมันตีกูทำไม เดิน
กูตีแม่งเลยตีเลยตีเลยตีเลย
แล้วตอนตัวเล็กเอ้ยมันจะตีกูทำไม
แถวนี้ก็ต้องเป็น spawn ฉลามเอ้ยฉลามสลาม
<laughs> ฉลาม
ฉลามเฮ้ยอะไรวะงงเลยเฮ้ยแถว
ฉลาม
นี้ก็ต้องจำ
ฮะ
มันเกิดมันก็ต้องมีเกิดเรื่อยๆดิ
ไม่ใช่หรอกมันเป็นพื้นที่เรียบเลยไงเราสร้างกัน เป็นปกติอะเรียบๆอะ
มันก็ต้องเกิดอีก นึกจะทำมาทำอะไรเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
คือจะขุดแร่ต่อไหมครับ เห็นมันยุ่งอะไรเงี้ยแล้ว ขุดแร่
ไปที่ตรงไหนอะแล้วตรงไหนอะ
ลองล่างเหมือนเดิมเนี่ย
ตรงไหนวะนาย เออทำไป
เราสำรวจไอ้ทำนี้ให้หมดก่อนผ่านไม่ขุด เอาแร่ทุกชนิดอะ
เดี๋ยวพี่เป็น
ที่ขุดได้อะเอาให้หมดแต่นอก
คือชนิดเลยใช่ไหม
ฮะ ทุกชนิดนะอย่าเอาหินดินอะไรของมึงนะ
โอเค
<laughs> ไม่ต้องนะ
เฮ้ยใช่แร่
โอเคโอเค
โถเจ้าจริงเอ้ยนี่ก็แร่เนี่ย
อะไรมึงวะ
โอ้โห ก็พาแร่
อะไรวะ
แร่ได้ด้วย
อะไร
เดินมาหากูดิ
แป๊บแป๊บ
ทีพีมาก็ได้ทีพีมาก็ได้
เออ ต้องเดินหนึ่ง
ทีพีมาก็ได้ เออทีพีมาก็ได้
เอ้ย
อุ้ยนี่แรกกู เกือบเอ้ยรีบไปไหนวะแรก
ไอ้คนจีนโอ้ดีนะไม่ได้ทีพีพี
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แหม แหม เสียงเลยเสียงมาตั้งแต่ไกลเลยขอตัดฉากนะ
ตัดพาร์ทฉากงานเลย
โทษที